วันนี้ครับผมจะพาไปกินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นที่โคตรอลังการเลย บอกเลยว่าเมนูจัดหนักจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นซูชิปลาดิบและอื่นๆอีกมากมาย กับร้านราเมงข้าวซอยกันครับผม มาทุกคนเรามาอยู่กันที่ร้านราเมงข้าวซอย <laughs> ตอนนี้เรายังไม่เห็นเมนูราเมงเลยซึ่งเมนูที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นอยู่ในลายอาหารบุฟเฟ่คือร้านนี้เป็นร้านบุฟเฟ่แต่มันจะมีเมนูนึงที่เป็นราเมงหม้อไฟเนี้ยอาจจะต้องสั่งเป็น
เสียงข้าวซอย อืม
à la carte แยก แต่บอกเลยว่าโหดูจากเมนูนี้อลังการงานสร้างพาเหนือมาช่วยกินครับผม
เหมือนโดนหลอกมาถ่ายมาเป็นเมนูเล็กๆนะเนี่ยมาช่วยกินราเมงข้าวซอยหน่อยคิดในใจมันมีซุปเกลือ
พามากินเลยนะ ข้าวซอย ซุปเกลือซุปมิโซะ
อยากอยู่ ซุปมิโซะวันนี้น่าจะตัดเลี่ยนได้ดี
เป็นยังไงมาถึง
ไม่เออโอ้
เน้นๆบอกเลยว่าโคตรเยอะโคตรเน้น
ย
ซึ่งร้านนี้เป็นบุฟเฟ่ใช่ไหมบางคนอ่ะเฮ้ยบางทีเสิร์ฟอย่างเงี้ยมันอาจจะใช้เวลานาน เราขอเข้าจานปกติก็ได้ หรือบางคนสายโซเชียลอยากได้อลังการอย่างนี้บอกเชฟเขาได้แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยอย่างน้อยเมนู10-20
อ่า
นาทีก็ว่าไป
ให้เวลาทางร้านหน่อย
ให้เวลาเพราะว่าเขาจัดมานานเหมือนกันมาเรามาซักกันเลยดีกว่าแย้มดู
<laughs> มันควรเริ่มจากอะไรดีกว่า
ไม่รู้อะรู้แต่ว่าเริ่มจากตรงหน้าไหม
มันไม่มีอะไรคำว่าควรเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นเมนู signature ของทางร้าน
ง่ายๆหน่อย
และเป็นเมนูที่ผมน่าจะชอบที่สุดในอาหารญี่ปุ่นแล้ว มันคือยากิโซบะ ลองชิมดูก่อน เราแอบไปดูเขาผัดหลังร้านมาแล้ว ผัดน่ากินมากนี่ไฟแบบลุกโชนดู
ว้าว
ขอซัดก่อนเลยแล้วกัน เป็นเมนูที่ผมน่าจะชอบที่สุดในอาหารญี่ปุ่นละ
เออ อืม
ซอสหอม เส้นเหนียวนุ่ม ลองกินดูหากินรสชาตินี้ยากในประเทศไทย แล้วซอสมันแบบหอมๆไม่เค็มมาก ไม่เค็มโดดโอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย เป็นไงเก็บก่อนเดี๋ยวกินเยอะอันนี้กินเยอะไม่ได้กักไว้
อืม
เป็นไง
อืม
ทำสดยากิโซบะทำสด
เฮ้ยรสชาติได้นะ
feel เหมือนอยู่ญี่ปุ่น บรรยากาศร้านเนี้ยเหมือนนั่งอยู่ในญี่ปุ่นจริงๆมีควันมีหินญี่ปุ่นมีปลาคาร์ฟด้วย
อืม
อันนี้เป็นซูชิปลาคาร์ฟ
ปะครับ
มึงก็สะกิดกูหน่อยสิว่าปลาแซลมอนอะไรอย่างงี้
ยังช็อกอาหาร <laughs> กวาดตั้งแต่ซ้ายไปขวา
<laughs> ปลาคาร์ฟ
ยังช็อกเลยทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ยเขินซูชิเลยตอนเนี้ย
อันนี้ก็จะเป็นพวกแซลมอนโร
แซลมอน
เราลองชิมก่อนเลยดีกว่า ปกติผมไม่กินปลาดิบ แต่เนี้ยมัน burn ไฟนี่ดู เราไม่ต้องจิ้มเราไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้น เรากินรสชาติดั้งเดิมที่ร้านเขาให้มา เฮ้ย
เกิน
เนี่ยลองกินดูมันมีกลิ่นอะไรไม่รู้อะ
อะไร บอกมาเลยว่ากินอะไรอยากกินอะไรไม่รู้แปลกใจ
ไม่อร่อยมันกลิ่นอร่อยเว้ยเหมือนตัวแซลมอนเขาเหมือนจะหมักอะไรด้วยไม่รู้อะแล้วมันมีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันนะลองกินดู
อันนี้เมื่อกี้ที่กินคือซอสมาโยตัวนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเป็นแซลมอนซอสมาโยเฮ้ย
อืม
เป็นยังไงเป็นไงเป็นไง
<laughs> ซอส
เฮ้ยซอสอร่อยเฮ้ยเอาอีกทีว่ะไม่มั่นใจอ๋อเป็นที่ซอสเหรอ
ดี ผมว่ามาโยเขาทำเขาปรุงเอง ใช่ไหม
อร่อย
อย่างเงี้ยพอมีลุ้นให้กินเพราะซอสมันช่วยแก้เลี่ยนมากเลย
ใช่ซอสมันอร่อยมากเลยมันเป็นซอสมาโยที่ไม่ใช่ซื้อสำเร็จอะ
อืม อืมเขา
ทำเองแล้วรสชาติ
น่าจะทำเอง
มันเป็นรสชาติมันเข้มข้นอะไรสักอย่างเหมือนกลิ่นหอมๆขึ้นจมูกอะกินตอนแรกตกใจเฮ้ยกลิ่นอะไรวะแต่ก่อนอื่นเลยแป๊บนึงนะ
อืม
<laughs> ไปตีศอกใส่อันนี้ว่ะแซลมอนตัวนี้ว่ะขออะไรชู่หน่อยอะไรชู่อยู่ไหนอะ
ตัดกำลังไปแล้ว มาเราเปิดช่องโหว่ไปละเดี๋ยวทะลวงขึ้นกองหน้ากัน <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
อะไรต่อ มา <laughs> เอาโอเคว่ะไปเรื่อยๆไปไหนต่อหรือเราออกปีกซ้ายไหมปีกซ้ายนุ่งก่อนไหมเนื้อ
ๆตัวทีเด็ดเลยนะเพราะเขาบอกว่าตัวเนี้ยต้องมาเช็คอินเท่านั้น
นี่ เป็นเนื้อกับปลาไหลพรีเมียมบอกเลยนี่อันนี้จะเป็น
อืม ทำพิเศษ
เนื้อกับปลาไหลซึ่งเนื้อของผมมันจะมีไข่แซลมอนด้วย
ลายเนื้อเขาแบบมีมันแทรกๆพอได้แบบ
เหมือนแบบ พอกรุบกรับอะ
อ่า
ไป
ไป
เนื้อโคตรอร่อย
อืม
ของมึงเป็นไง
ถ้าเรากินซูชิอะเวลาปั้นเหมือนที่เคยดูอะเขาจะมีสูตรของแต่ละร้าน
ใช่
อันนี้มันจะออกไปทางเปรี้ยวนำนิดๆไหม
เปรี้ยวนำซึ่งกูชอบรสเปรี้ยวนำเวลาทำเองที่บ้านอ่ะจะให้ป้าที่ญี่ปุ่นเขาเอาน้ำส้มสายชูที่เป็นของญี่ปุ่นมาให้เราใส่น้ำส้มสายชูประเทศไทยใส่ไปยังไงรสชาติก็ไม่อร่อย
อืม อ่า อ่า
ถ้าน้ำส้มสายชูญี่ปุ่นสลับกันไหมเอาไอ้มาให้หน่อย
นี่ต้องเข้าในเลยนะ
นี่
เอาไงผมถอดรองเท้าก่อนเลยนะ
เอาเนี่ยเอานี่คือปลาไหลมึงนี่จะทั้งตัวเอานะเนี่ยปลาไหลอะดูดิ
นี่ อืม ใช่ไหมใช่ไหมข้าวมันจะมีรสชาติ
ข้าวรสชาติเปรี้ยวนำซึ่งมันดีตรงที่ว่ามันจะตัดเลี่ยนเว้ยแล้วบอกเลยว่ามันจะกินได้เยอะอ่ะเมนูต่อไปอันนี้เป็นกระดองปู
ผมก็มีผม เห็นอยู่ในนี้
จริงๆอ่ะเราต้องเริ่มที่ appetizer เขามี appetizer อยู่เนี่ยแก๊งของทอดอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแซลมอนมีปลาซาบะมีเกี๊ยวซ่านี่เกี๊ยวซ่าครับผมจุ่มบุ๋ยลงไปอร่อยไหมอร่อยไม่รู้อะไรเกี๊ยวซ่าจุ่มมิดแล้วขนาดนี้นะมา
เออว่ะ อืม
ผมสายกินเกี๊ยวซ่าผมชอบอยู่ละ
อืม
หมูดีไส้ข้างในหอมมากมันเป็นรสชาติที่เรารู้สึกว่าเขาทำเองอ่ะเหมือนเรากินเองอ่ะมันไม่ใช่รสชาติที่เหมือนเขาทำขายตลาดทั่วๆไปแล้วมันจะมีความแบบมันเหมือนกันหมดอ่ะแต่อันนี้มันจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ที่แบบรู้ว่าเนี่ยเขาทำเอง
อ่า อืม อืม ทดสอบปลานี่ก่อนเลยไหม
สเต็กแซลมอนเหรอ
อืม
นี่เป็นสเต็กแซลมอนแหมเลือกชิ้นดีซะด้วยเลือกส่วนท้องซะด้วย <laughs> แหมกินเป็นซะด้วย
ใช่เหรอ ใช่เหรอเนี่ยใช่เหรอ มา อืมโหคนทักรีบเอาเข้าปากก่อนเลย อืม
เป็นไง
เอยย่างดีสเต็กมันต้องประมาณเนี้ย
เอาเหรอ
หนังกรอบตัวเนื้อปลาต้องยังมีความจุยจุย
ไม่สุกเกินไปอ่ะ จุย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 
อ่า
จริงๆมีเมนูอีกหลายอย่างเลยนะ
แล้ว อ่า
แต่ไม่ไหวเท่านี้ก็เต็มโต๊ะแล้ว อ่ะเห็นยาวๆอย่างเงี้ยเอาสักตอนหนึ่งไปเอาไหนเอาไหนเดี๋ยวกูคีบให้เอานี่ไหมเป็น
ซูชิขั้นบันไดเหรอ อืม
แซลมอนซึ่งบอกเลยช่วงนี้แซลมอนกำลังขึ้นราคากำลังพุ่งเลย
มา
นี่ชน
ชนชนชนไป
ชนแซลมอนไปดิ
อืม
รสชาติอาหารอร่อยไม่อร่อยดูจากสีหน้าเวลากินยิ้มมีความสุข
ผมชอบร้านนี้ตรงที่ว่าเขาทำซอสออกมาดีอ่ะหลายตัวละ
คือมันเป็นรสชาติที่เราไม่คุ้นเหมือนเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สำเร็จรูปอ่ะ
อืม ไม่ใช่แบบที่เราขี้เกียจบีบออกจาก
ใช่เพราะเราอ่ะเป็นคนขี้เกียจ
อืม
เวลาเราซื้อกินอ่ะเราจะซื้อสำเร็จรูปมากินแต่นี่มันมีความแบบอะไรมากกว่านั้นอ่ะ
อืม แล้วพอเราไม่รู้อุปกรณ์หรือ ingredient ข้างในมันอ่ะ
ใช่
จะไปปรุงเพิ่มก็กลัวจะเสียทาง
มั่วอีกนี่ดีกว่าไม่รู้มันคืออะไรต้องชิมดูก่อนมันมาแบบว่าอลังการมากดูดิเหมือนพวกซอสมาโยซอสทุกอย่าง
เฮ้ยเฮ้ย
ขนลุก
นั่นไงพอบอกว่าร้านเขาทำซอสออกมาดีพอเจอซอสแน่นๆอย่างเงี้ย
ขนลุกดูดิขนลุกจริงๆ
ชิ้นนั้นต้องของผมแล้วนะถ้าอย่างนั้นชิ้นนั้นต้องของผมแล้วนะ
อันนี้อร่อยมาก
อธิบายนี่มันคืออะไรมันคือซูชิอะไร
คล้ายๆเหมือนจะเป็นซอสพิซซ่า
ใช่มันมีความรู้สึกนั้นเหรอ
จริงๆ เนี่ยโอ้ยขนลุกไม่หายอร่อยมากลองกินดูกูบอกเลยไม่อร่อยให้ตบไม่อร่อยให้ตบ
เอาละ
ดูเชี่ย กินปุ๊บตกใจ
เฮ้ยพอบอกพิซซ่าปุ๊บมันเจอจริงๆว่ะ
เฮ้ยเป็นรสชาติซูชิที่มันเหมือนพิซซ่าพอซอสมันแตกในปากปุ๊บบุ้มขึ้นจมูกวิ่งขึ้นสมองเลยลืมไปว่านี่คือร้านราเมงนะ
อืม เดี๋ยวมาเจอสักเส้นแล้วก็เส้นยากิเจอละ
อันนี้คือเมนูเสริมไง
อืม
เมนูแบบที่เราสามารถสั่งได้ตลอด1 ชั่วโมงครึ่งอ่ะกินไปเถอะ
แล้วเดี๋ยวผมแวะอันนี้หน่อยแล้วกันเพราะว่าหลังๆมาเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นน่ะเพิ่งเปิดประสบการณ์กิน
ไป อ้าวจริงเหรอ
ใช่ผมเป็นคนไม่ค่อยได้สั่งจนวัน
ปลาหมึกทาโกะ
ทาโกะวาซาบิใช่ไหม
ทาโกะวาซาบิ
เปิดประสบการณ์มากไม่เคยคิดจะสั่งแล้วพอสั่งปุ๊บอันนี้
ติดใจ
ไปทุกครั้งต้องสั่ง
คืออย่างนี้คือผมก็เป็นคนชอบกินเว้ยปลาหมึกทาโกะอย่างเงี้ยแต่ประเด็นคือมันแพง
อืมอืม
เวลาเราไปสั่งอ่ะถ้วยน้ำจิ้มถ้วยหนึ่งอ่ะ100 200มันมาเป็นถ้วยน้ำจิ้มแต่อันเนี้ยอยู่ในบุฟเฟ่ต์เพราะฉะนั้นจัดการดีครับ
เออใช่ อืม
โอ้ไม่เหนียวเด้งลองกินดูวาซาบิหอมๆไม่ฉุนด้วยเค็มๆหอมๆแล้วก็เนื้อปลาหมึกเด้งมากปกติมันจะหนึบมันจะเหนียวอันเนี้ยเกรดดีเกรดดีอร่อยอร่อยกลิ่นวาซาบิไม่ฉุนแต่หอมขึ้นจมูก
อืม อืมอ่า
เฮ้ยดีไปหมดเลย
อืมเอาอีกแล้ว
หาว่าอวยอีก
เอาอีกแล้วเก๊กฮวยอยู่ไหนเก๊กฮวยอยู่ไหน
ร้านไม่ได้จ้าง ต้องมีเก๊กฮวยบูด
อืม
คือไอ้ที่เรามากินอ่ะร้านไม่ได้จ้างนะเรามาเองเรามาตะลุยกินเห็นมันแปลกดีเห็นมันอลังการดีเราก็เลยมาซึ่งอลังการจริงไม่คิดว่าจะอลังการขนาดนี้ต่อไปเอาอะไรเรือไหมไปเรือแวะล่องทะเลกันหน่อย
อืม จริง มาไปไหนดี ปลาขาวไง พี่ก๊อฟไปสายปลาขาวอยู่แล้วปลาเนื้อขาว
หยิบให้กูหน่อยมันไกลเกินมา
ซาบะใช่ไหม
ซาบะ
นี่น่าจะเป็นซาบะดองหรือเปล่า
ซาบะดอง
ไปเลยนะ
ซาบะดองซาบะดองไปซาบะดอง
อ่ะ
อันเนี้ยไม่ค่อยได้สำหรับกูไม่กินปลาดิบ
อืม
มันมี texture ความเฉยๆอ่ะเข้าใจ feeling ป่ะแต่เย็น
อืมอืม จะเย็นเย็น
สดชื่นสดชื่น
สดชื่น
ก็ถือว่าไม่แย่นะอร่อยนะกินไปมันอาจจะเฉยๆเฮ้ยตาแอบเห็นนี่
ผมเมื่อกี้กินชิ้นใหญ่ด้วยก็ไม่มีกลิ่นคาวอะไรอยู่ คืออะไรมัน
เนื้อแอบเห็นข้างในไส้เป็นไข่หวาน
โลข้างในมันเป็น
ใช่โลข้างในเป็นไข่หวานหยิบมาบุบ
ทำให้คาดหวังอีกแล้วพอมันมีซอสข้างบนอย่างเงี้ย ดูแลหน้าก่อน
งั้นตาม อันนี้ข้าวแน่นไปหน่อย
อืมอืมอืม
ข้าวเยอะกว่าเนื้อ
อืม
ปกติมันจะเนื้อมันจะเยอะๆลองกินอีกดอกหนึ่งแล้วกันเป็นแซลมอนโรตับห่าน
งั้นเราใส่กันเรื่อยๆแล้วสรุปกันอีกทีนึงแล้วกัน ในเรื่องซูชิ
อร่อยว่ะแซลมอนโรตับห่านเนี่ยมันตับห่านเขาอาจจะใส่ชิ้นไม่ได้ใหญ่มากนะแต่กลิ่นอะหอม
มี
มาเป็นกลิ่นหอมๆอาจจะไม่ได้แบบกินปุ๊บโอ้โหตับห่านชิ้นมันเริ่มไม่ใช่
อืม แต่ก็ยังรู้สึกยังมีอยู่
มี
ไม่ได้หายไปไหน
อร่อยด้วยหอมๆเลย
อืม
มาเรามากินหัวปลาดุกต้มซีอิ๊ว
อืม ก็ต้มสี่คิ้ว
ไม่ใช่โอ้โหไปกันใหญ่เลยไม่แก้ให้กูด้วย
อ่ะ ไม่ถูกก็พาไปให้มันเละไปเลย
<laughs> แซลมอนต้มซีอิ๊วไม่ใช่แซลมอนต้มซีอิ๊วมุกเคิมไปด้วย
อืม เทิมไปทางนั้นซะแล้ว
ลองชิมดูขอชิมน้ำก่อนแล้วกัน
อืม
เฮ้ยหอมนะหอมหอม ว้าวหวานนำเค็มตามสูตรสำเร็จ เฮ้ยอะไรขนาดนั้น
มีรสขิงหน่อยๆชอบชอบชอบ
เยอะเยอะอะไรขิงอะเยอะ
ชอบชอบเป็นคนกินเมนูนี้อยู่แล้ว
อุ้ย ร้านเนี้ยรสน้ำซุปมันจะหวาน
ว้าว
นำเลยนะแล้วเค็มตามเรื่อยๆอะไรล่ะ
แล้วตามด้วย แล้วสุดท้ายด้วย ไม่รู้ถามไม่
ขิง มีขิงมากินแก้มดิแก้มปลาแซลมอน
อ่า
ฮึบ นี่โอ้โหเนี่ยกินแล้วมึง นี่
โอ้
เป็นแก้มแซลมอนครับผม
ซึ่งสำหรับใครที่กินเมนูนี้บางคนอาจจะมองไม่คุ้มค่าเฮ้ยหัวปลาแซลมอนมีวัตถุดิบหลักซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะอย่างเช่นเมนส่วนตรงเนี้ยเขาเรียกว่า
ใช่ คาง
มันก็เป็น texture หนึ่งที่มันถ้าใครไม่ไหวกินตาปลา ลงมาตรงนี้ก่อนได้นี่ไงล่ะมันมีซ่อนอยู่
ใหญ่เบอร์เริ่มเบอร์เทิม
ถ้าคนดูลองโฟกัสดูดีจะเห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้ซอสอะติดแขนผมอีกแล้ว
<laughs> โอ้โหมึงเลอะเทอะอะไรขนาดนั้นนะ
ของมันเต็มโต๊ะจริงๆคางปลาเชียวมอนต้มเชียว
เอากินกันนะซุปดิ
เพียวๆก่อนเลย
เพียไปเลย
เนี่ยแหละ
มันไปทางเลี่ยนเลยด้วยซ้ำ
แก้วนั้นอยู่ไหนนะ
เก๊กฮวยบูดไหมร้านนี้มีเก๊กฮวยบูดสดซะด้วย
ใช่
พูดยี่ห้อไปเดี๋ยวกูโดนจับอีก
แต่สดแหละ
สดแหละดูจากตู้แล้วมีตู้
เนี่ย ดูไปในตาเนี่ย
มีถังเนี่ย
มีถังมีหัวคันโยก
มีหมดแล้วเก๊กฮวยบูด
โอ้โห
ฟองเยอะๆหน่อยเป็นไงหัวปลาแซลมอน
กินได้เลย
เอ้ยดีเฮ้ยเราชิมน้ำซุปนั้นแล้วแสดงว่าน้ำซุปราเมงต้องดีเพราะว่าเรามาอยู่ร้านราเมงข้าวซอย
รา
เน้นกันอีกรอบราเมงข้าวซอย
ชื่อร้านก็ยังเป็นราเมงกลัวลืมเดี๋ยวไป
แต่
search ชื่อคลิปบุฟเฟ่ญี่ปุ่นอะไรไม่ขึ้นนะไม่ขึ้น
รา
ราเมง
เมงข้าวซอยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้กินราเมงเลยมาราเมงข้าวซอยไม่ต้องกินราเมงก็ได้กินแค่ซูชิก็คุ้มแล้วทุกคนดูนี่คือโต๊ะมันใหญ่เว้ยแล้วมันไม่พอตอนนี้มันอยู่ฝั่งนี้ซึ่งน้ำซุปราเมงที่นี่เนี่ยจะมี2อันหลักๆนะก็จะเป็นซุปกระดูกหมูที่เคี่ยวประมาณ8ชั่วโมงและอีกอันนึงเนี่ยเป็นซุปราเมงข้าวซอย signature ของทางร้านเขาบอกว่าใช้พริกจากเสฉวนมณฑลเสฉวนเป็น signature ของทางร้านเรามาชิมกันดีกว่าเนี่ยมันเอายังไง
move on ออกจากซอสมาโยไม่ได้นั่งเครียด
เอ้ย ไอ้กล้องเห็นหรือเปล่าไอ้นี่มันก็นั่งจิ้มซอสอยู่นั่นแหละจิ้มกินจิ้มกินอยู่นั่นแหละกูก็มาราเมงอยู่เรามากินร้านราเมงเดี๋ยวตักให้เนี่ยก่อนอันนี้เป็น signature
มาขอบคุณครับ มาราเมง
เรามาได้เมนูราเมงแล้วของเนี่ยจะเป็นซุป
อ่า
original ของทางร้าน signature ของผมจะเป็นกระดูกหมูมาชิมกันก่อนกิน original ก่อนขอชิมน้ำมึงจะซดเลยเหรอมึงจะซดเป็นญี่ปุ่นเลยเหรอ
เฮ้ย ใช่ใช่ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นได้บรรยากาศดี
พอซะละมึงเฮ้ยโอ้โหเสียงดังขนาดนั้น
คน มันต้องมีเสียงดิ
เฮ้ยมึงเวอร์ละ
บอกคนดูนะเซตนั้นนะทาโกะอย่าพลาดนะหัวปลาต้องมี กินอันนี้ให้อิ่มจับคันโยกให้ดีนะซัดเต็ม
มันจะนอนแอะแถวนี้ดิหุ้ยกลิ่นหอมมาก
<laughs> ซัดให้เต็ม
ว้าว เชี่ยอร่อยนึกภาพตามมันจะมีความเผ็ดแล้วก็กลมกล่อมกลมกล่อมหน่อยๆคือมันจะมีความหวานเค็มเผ็ดอยู่ในเนี้ยแต่เผ็ดอ่ะมันจะค่อยๆแบบปึ๊ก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 แต่ซดได้เรื่อยๆแก้เลี่ยน
ของผมอะ กินเข้าไปนึกว่าซุปน้ำใสนะเพราะมันแบบสว่างมากแต่รสชาติมันครบเลย
คือมันเหมือนซุปน้ำใสแต่กินเข้าไปมันมีความเผ็ดเล็กน้อยเฮ้ยอร่อยเฮ้ยลองชิมน้ำซุปนี้ดู
เออของ ชิมแล้วเมื่อกี้ผมช
เอาจิริงปะเนี่ยแอบชิมเหรอ
มแล้ว ถ้าพี่ก๊อฟบอกว่ามีความเผ็ดอันเนี้ยมันจะมีความเผ็ดกว่า
ใช่หุ้ย
แต่นั้นมันจะได้กลิ่นที่มันแบบ
นวลนวล
เออ
หอมหอมละมุนละมุนตัวน้ำซุปกระดูกหมู
อะไรสักอย่างที่มันครีมครีม
ใช่มันมีความครีมละมุนละมุนอยู่ในกระพุ้งแก้มแต่อันนี้มันจะมีความแบบว่าสไตล์คนไทยหน่อยมีความเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนเราได้กินเราได้ถึงราเมงละถึงร้านราเมงละดูโอ้ย
อืม เส้นของเรา บรรยากาศนี้
เส้นราเมงดีเหนียวนุ่มกำลังดีมันเป็นเส้นราเมงที่มันเหนียวนุ่มกำลังเหมาะเลยสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้และอยากมาร้านข้าวซอยราเมงเนี่ยสามารถมานะครับผมอยู่นวมินทร์68และอยากจะบอกว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษ
โอเค
จากราคา599เหลือราคา559สลับเลขกัน
เน็ตด้วยราคานี้
และยังไม่พอใครมาร้านนี้เช็คอินครับผมจะได้ตัวปลาไหลกับเนื้อพรีเมียมไปเลย
อืม ปลาไหล เป็นตัวซูชิเนาะ
ใช่ซึ่งอร่อยมากแบบว้าวมากเราเปิดตัวนั้นแล้วถูกไงโคตรว้าวเลยถ้าใครชอบใครอยากมาเนี่ยแท็กกันมาแชร์กันไปให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็มาถล่มร้านได้มาถล่มซูชิเนี่ยบอกเลยซูชิดีร้านเนี้ย
อืม อ่า อืม อ่า อย่างน้อยกล้าการันตีเลย
กล้าการันตีใช่
ถ้ายังไม่เชื่อใจยังไม่กล้าเข้าบุฟเฟ่ต์มานี่แวะดื่มของ
แกงห้วยบูดซะก่อน
อ่า
สักคำสองคำเอาง่ายๆเป็นเมนูกับแกล้มได้อร่อยมาก
เออต้องพูดอย่างนั้นน่ะ
กินได้ยันหว่าง
แล้วถ้าติดใจคิดว่าไม่พอบุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่ต์เลยซัดไปเลยจบๆไป
มีเวลาเยอะๆ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราขอตัวไปชดใช้เวรชดใช้กรรมกับซูชิก่อนละกัน
<laughs>
<laughs> บ๊ายบายเจอกันเย้